次นี่ข้อเท่าไหร่แล้วเนี่ย ข้อที่สี่ใช่ไหม นี่ข้อที่สี่นะ
ผมจริงๆ ผมอยากตอบก่อนมาข้อที่ผมรู้อยู่แล้วจริงผมเลือกภูวินซังเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
อ่ะ โอ้โห答えちゃうมีไซดันだโอเค จะไม่ตอบแล้วใช่ไหม
อ่าเอางี้เราเอาสองตัวละครนี้จริงๆก็ได้
答えてみようかなと思ってます。
โอเคลองดูโอเคครับ
จะ答えてみるそうです。本当はプーインが好きですって言いたいけど、それじゃつまんないから選んでみますということで、เขาเลือกแล้วนะ เธอพร้อมเดาไหมเดานะ โอเค 3 2 1 じゃじゃんโอ้やだ当たっちゃってるよโอเคค่ะ ถูกต้องเลยนะคะอันนี้คือหมดแล้วเอ้ยมีข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งข้อสุดท้ายอ่ะ次が最後です。最後です。次どうぞ太陽と月ชอบพระอาทิตย์หรือชอบดวงจันทร์ A or B
はいはい
โอเคนะคะはい three two one じゃじゃんโว้
อ่าเอาไป